สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จจากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ และ topic วันนี้ค่ะ พี่จะพูดถึงเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาทีที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินกฎนี้อยู่แล้วค่ะ แต่หลายคนอาจจะเป็นเรื่องใหม่ เพราะพี่เองก็เป็นเรื่องใหม่เมื่อต้นปีที่แล้วมาด้วยค่ะ แต่หลังจากลองใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีนี้แล้ว รู้เลยค่ะว่าชีวิตเราดีขึ้นได้ ความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินเอื้อม เป้าหมายชีวิตสามารถทำให้สำเร็จได้ค่ะ ใครที่กำลังเดินทางสู่ความสำเร็จ ใครที่กำลังมีเป้าหมายของความสำเร็จที่ชัดเจนขึ้นใช้กฎนี้ไปด้วย ก็จะทำให้มันเร็วมากขึ้นค่ะ สำเร็จได้เร็วและชัดเจนเพิ่มขึ้น แต่ใครที่ยังไม่รู้จักกฎนี้ ถ้าเปลี่ยนมาลองใช้ หรือมาลองฝึกฝนเริ่มต้นใช้ พี่เชื่อว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ กฎนี้ค่ะ เป็นกฎของอับราฮัมฮิกนะคะ ปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณระดับโลกที่กล่าวไว้ว่า สิบเจ็ด วินาทีของห้วงความคิดใดความคิดหนึ่งของคนของคุณนี่แหละ ถ้าคุณสามารถที่จะคิดอยู่ สิบเจ็ด วินาทีขึ้นไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ ชีวิตคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดนั้นให้เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ หลายคนก็ทราบอยู่แล้ว เรื่องของกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน หรือ law of vibration นั่นเองค่ะ กฎแห่งพลังงานคลื่นความถี่ทางความคิดของเรา ซึ่งทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทางความคิด เมื่อภายในความคิดของเราเกิดจินตภาพหรือมโนภาพอะไรภายในใจ พลังงานรอบตัวเราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่โลกภายในของเราเป็นเช่นนั้น หมายความว่าถ้าพลังงานในตัวเราอยู่ในห้วงอารมณ์แบบไหน เราก็จะมีคลื่นความถี่ส่งแรงสั่นสะเทือนแบบนั้นออกไป แล้วจะดึงดูดคลื่นความถี่แบบเดียวกันเข้ามาหาตัวเรา นั่นคือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากกว่า สิบเจ็ด วินาทีขึ้นไป หรือตั้งแต่ สิบเจ็ด วินาทีขึ้นไปค่ะ คิดมีอารมณ์แล้วมีความรู้สึกร่วม ร่างกายของคุณซึ่งเป็นพลังงานอยู่แล้ว จะส่งแรงสั่นสะเทือนเรื่องนั้นๆออกไป แล้วดึงดูดเรื่องราวแบบเดียวกันกลับเข้ามาหาคุณ ใครที่ทราบเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาทีนี้แล้ว มาดูกันค่ะว่าในชีวิตจริงเราจะใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไร ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คุณคิดง่ายๆค่ะ ในแต่ละวัน คุณมีห้วงเวลาที่คุณคิดแวบเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นตลอดเวลาเลย ถูกไหมคะ ขณะที่คุณกำลังโฟกัสกับงาน แต่บางครั้งคุณก็แวบไปคิดถึงเรื่องที่เมื่อวานฉันเป็นยังไงบ้าง เพื่อนพูดถึงฉันว่าอย่างไร ชีวิตฉันเป็นแบบไหน ฉันลำบาก ฉันมีความสุข ฉันถูกเพื่อนอิจฉา ฉันอิจฉาคนอื่น ฉันรู้สึกเครียดกับการทำงาน ฉันอารมณ์ไม่ดี ฉันโกรธคนนั้น ฉันเสียใจกับคนนี้ มันมีความคิดแบบนี้ค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณอยากจะใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ให้เริ่มที่ความคิดตั้งแต่ตื่นตอนเช้าเลยค่ะ เช้าของวันใหม่ให้คุณโฟกัสเรื่องที่คุณต้องการ หรือเป้าหมายในชีวิตของคุณที่คุณต้องการไปให้ถึงค่ะ ให้โฟกัสเรื่องเดียวจะดีที่สุดนะคะ โฟกัสให้ชัดเจนนึกถึงสิ่งนั้นให้ชัดเจนค่ะ มองให้เห็นภาพ พูดให้รู้สึก เป็นความคิด เป็นอารมณ์ เป็นระดับของความรู้สึก ว่าคุณปลื้มปิติขนาดไหน ที่คุณนึกถึงความสำเร็จนั้น คุณนึกถึงเรื่องนั้นให้ชัดเจน ให้เป็นอารมณ์และความรู้สึกของคุณค่ะ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกอารมณ์ดี มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังนึก มันก็จะเป็นได้จริง อย่างที่เคยได้ยินมาตลอดว่า ถ้าคุณเนี่ยเปลี่ยนที่จิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณรู้สึกอารมณ์ดี มีความสุขกับสิ่งที่คุณต้องการนั้น สิ่งนั้นจะเป็นแรงดึงดูด ให้สิ่งนั้นเข้าใกล้คุณหรือมาหาคุณอยู่แล้วนะคะ นั่นเป็นเรื่องปกติค่ะ ตื่นนอนตอนเช้า ถ้าคุณโฟกัสสิ่งนั้นให้มากกว่า สิบเจ็ด วินาที เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสมากกว่า สิบเจ็ด วินาที โดยไม่ลังเลสงสัยนะคะ เรื่องเดียวเท่านั้นโดยไม่ลังเลสงสัย พุ่งไปที่สิ่งนั้นค่ะ คิด พูด รู้สึกต่อเนื่องกับสิ่งนั้น ด้วยพลังงานเข้มข้นยาวนานมากกว่า สิบเจ็ด วินาทีเป็นต้นไปค่ะ แล้วเมื่อคุณพุ่งไปที่สิ่งนั้น แรงสั่นสะเทือนมันจะออกมาค่ะ เพื่อที่จะไปดึงดูดสิ่งที่เป็นแบบที่คุณคิดเข้ามาหาคุณได้ แล้วถ้าสำคัญกว่านั้นคือ การดึงดูดจะมีมวลเพิ่มขึ้น หรือมีพลังทวีคูณมากขึ้น เมื่อคุณคิดนานเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าคุณคิดได้มากกว่า สิบเจ็ด วินาที ก็จะดึงดูดอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเพิ่มเลเวลของการคิดเป็น สามสิบสี่ วินาที เป็น หกสิบแปด วินาที เลเวลของการดึงดูดก็จะเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น ตามความคิดหรือตามห้วงเวลาที่คุณคิดค่ะ คุณลองคิดดูว่าด้วยกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนหรือ ไวเบรชั่น นี้ค่ะ ถ้าพลังงานในตัวคุณสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนที่เป็นบวก ที่เป็นด้านของความสำเร็จ ที่เป็นด้านของดึงดูดโชคลาภได้ตลอดทั้งวัน คุณจะได้ดึงดูด คุณจะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นแรงสั่นสะเทือนแบบเดียวกัน เข้าหาคุณมามากขนาดไหน วิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่คุณเผลอคิดออกนอกกรอบที่คุณต้องการ เช่นคุณเผลอคิดลบไปบางชั่วขณะ คุณต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่า เมื่อไหร่ที่คุณคิดเรื่องใดก็แล้วแต่มากกว่า สิบเจ็ด วินาที แสดงว่าคุณกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนเรื่องนั้นออกไปค่ะ คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการมีพลังบวก คุณให้คุณตระหนักรู้ตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันจำเป็นต้องส่งแรงสั่นสะเทือนที่เป็นความสำเร็จ ที่เป็นพลังบวก ที่เป็นอารมณ์ของความสุขออกไปให้ได้ตลอดเวลา หรือมากที่สุดค่ะ แล้วถ้าคุณเผลอล่ะ คุณคิดลบ คุณบ่นเรื่องต่างๆ คุณรู้สึกเครียด คุณโกรธ แล้วมันมากกว่า สิบเจ็ด วินาที ก็ให้คุณรู้ไว้ว่า คุณกำลังดึงดูดแบบเดียวกันเข้ามาหาคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคนขี้บ่น คุณจะดึงดูดคนขี้บ่นเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นคนเครียด อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย คุณก็จะเป็นคนดึงดูด คนอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้ายเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นคนคิดลบ มองโลกในแง่ลบ คุณก็กำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ความคิดอารมณ์ ความรู้สึก ต้องส่งออกมาเป็นแรงที่คุณจะใช้กระทำนะคะ คือ action นั่นเองค่ะ ถ้าคุณมัวแต่นั่งคิด แล้วมีอารมณ์มีความรู้สึก แต่คุณไม่ออกไป action เลย คุณไม่ทำสิ่งที่ตอบสนองต่อเป้าหมาย หรือความสำเร็จที่คุณวางไว้เลย มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณต้องมี action ด้วย คือต้องทำด้วย ทำสิ่งที่ตอบสนองเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ ถ้าคุณคิด คุณมีอารมณ์ คุณส่งแรงสั่นสะเทือนออกไป แล้วคุณใช้พลังงานในการทำสิ่งที่ตอบโจทย์ตอบสนองด้วย แน่นอนค่ะ ความสำเร็จ โชคลาภ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแน่นอน แม้ว่าช่วงแรกของการฝึกค่ะ อาจจะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะบวกทั้งวัน หรือส่งแรงสั่นสะเทือนที่ดีทั้งวัน แต่ให้คุณตระหนักรู้ เมื่อไหร่ที่เผลอคิดลบออกไป คิดไว้ก่อนว่า เอ๊ะ เกิน สิบเจ็ด วินาทีแล้วหรือเปล่า รีบดึงกลับมาค่ะ เปลี่ยนพลังงานของตัวเอง หรือเปลี่ยนสถานะของคุณณตอนนั้นทันทีค่ะ ณ ช่วงขณะ ช่วงเวลาที่คุณคิดได้ แล้วถ้าคุณปรับซ้ำๆ พยายามที่จะจับอารมณ์ตัวเองตลอดทั้งวัน มันจะกลายเป็นความเคยชิน เป็นนิสัยของคุณเองค่ะ ให้บอกตัวเองซ้ำๆค่ะว่า วันนี้คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดอันทรงพลังมากที่สุด ในการที่จะดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดเป้าหมายที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาพลังบวก และดึงดูดสิ่งที่บวกตลอดทั้งวันให้ได้ ใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกนะคะ ปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณระดับโลกที่ใครใช้ล้วนแต่ประสบความสำเร็จค่ะ พี่หมูเชื่อว่าทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ มันใช้ได้ทุกวิธีการค่ะ คุณอาจจะมีเส้นทางของความสำเร็จในแบบของคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณจะใช้กฎนี้เพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ คุณอาจจะยังไม่เส้นไม่มีเส้นทางของความสำเร็จ คุณอาจจะกำลังหลงทางอยู่ การใช้กฎนี้เข้าไปก็ไม่ได้แปลกหรือไม่ได้ผิดค่ะ คุณสามารถทำได้ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ Success Podcast เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดใจ ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ และขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ